มาแล้วครับคูโบต้า ครับ หนึ่งแปดศูนย์สอง ดี ที ขีด เอ็ม นะครับ ว้าเอกลากล้อเลย เอกลากล้อเลย ได้แล้วครับได้แล้ว พ่อลองเอาปะทะตรงกลางนี่ เอาครับ ถึงถึงพ่อถึง พ่อ พ่อคอน เอาผานหน้านั่นแหละ ให้มันชนแคทซีน่ะครับให้หนวดกุ้งมันชนแคทซี แล้วโชว์โชว์หางนะโชว์ไฮดรอลิกนะ เดี๋ยวจะโชว์ไฮดรอลิกนะครับ เร็วแล้วเร็วแล้ว รอดแล้ว เร็วแล้วนะครับนี่ชิวๆเลยชิวๆเลย พอพอพอก่อนพอก่อนครับพอก่อน พอก่อนครับ แล้วครับ พอพอพอแล้ว พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว พอพอแล้วพอแล้ว โอ้ยดันเพลินเลยครับ แรงนะครับแรงแรง มาลอยไหมครับ แรงนะครับร้อยสิบ เอ็น เค อาร์ เรานะครับแรงแรงนะครับ ซ้ายหน่อยนึงซ้ายหน่อยนึง ระวังต่อพ่อพ่อเดินหน้ามาเนี่ย เดินหน้ามาตรงจานนี่ อ่า ซ้ายนิดนึงแล้วก็ตรงเลย นายังเป็นลมอยู่นะครับช่วงนี้ พอพอ เดี๋ยวท็อปท็อป ค่อยๆค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆมาอีก เบาๆเบาๆ พอพอพอ ครับ เรา เอ็น เค อาร์ นะครับ เรารถไถขึ้นนะครับเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้น
อย่าอย่าไปลงที่เก่าเด้อ อ่ะ
เอายางไว้มาใส่หางมัน
เอา ใครจะขับนี่
มาเลยพ่อ คนขับคล่องแล้วขับเลย
เกี่ยวไว้แล้วบัดนี้ไหน ล็อกมันเหรอ
ครับ ไปโคราชนะครับ เจ้าคูโบต้า ใส่เกียร์ไว้แล้วป่ะครับ
เอาใหม่เดินหน้ามา เดินหน้าใหม่ ถอยหลังเข้าไปยัง ถอยหลังเข้าใช่ไหมถอยหลังเข้า
ผมกลัวไม่สุดพ่อเดินหน้าดีกว่าครับ มาดูครับขับไปขายไปครับวันนี้ ศรีสะเกษ โคราชนะครับ ร้อยสิบ K เอ็น เค อาร์ พร้อมรถไถเลย ไปโคราชกันครับ ครับ ศรีสะเกษโคราชนะครับ เจ้า เอ็น เค อาร์ ของเรากำลังมานะครับนู่น ครับขับไปขายไปวันนี้นะครับ เอ็น เค อาร์ ครับร้อยสิบ ครับจวดไปแล้ว โคราชอีกสองร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลครับ ทีมเก่าครับภูสิงห์ ออกมาบ่ายสองครับ ยังไม่ถึงครับ ไฮดรอลิกมันสุดแล้วพอมันขึ้นสุดแล้วอย่าดึงมันมันนักเครื่องมันขึ้นสุดแล้ว
ถึงพุทธแล้วก็ถึงตามันนักเครื่อง
มันนักเครื่องมัน
เอาไม่ถึงตามันนักเครื่องเลย ไฮดรอลิกเวลาเองถึงพุทธแล้วถ้าเองไม่ถึงคาไว้มันนักเครื่อง
มันนักมันนักมันไม่ตัด ไม่เหมือน รุ่นใหม่นะครับ